ป้าครับเดี๋ยวเอาเซเล็กต้มยำไม่งอกหนึ่งครับแล้วก็บะหมี่แห้งหนึ่งครับ
เอี่ยมที่สั่งเมื่อกี้ไม่ผิดใช่ป่ะไม่ใส่ถั่วงอกนะ
อืม อืม แน่นอนไม่ผิดจำเจไว้แล้ว
ดีจ้ะ
จ้า หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมผมถึงรักผู้หญิงคนนี้เหลือเกิน วันนี้ผมจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดในภาพวันแรกของเราสองคนกันครับ แพทริกสุดยอดมากเลยพี่รู้เปล่า
น้องเอี่ยมหนังสือรู้หรือยัง
อ๋อยังเลยครับพี่
เอาไปอ่านจะได้รู้ว่าใครชื่ออะไรเพื่อนๆน่ะเนาะโอเคนะ
อ๋อขอบคุณครับครับผม
สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง
คุณเชื่อไหม ในเวลาแทบทุกครั้งที่ผมไปสาย ผมได้นั่งใกล้ๆคุณแอมทุกครั้ง แต่เราสองคนไม่รู้จักกันเลย เรียกได้ว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเรียนรุ่นเดียวกันจริงๆ
ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง
เราสองคน เดินสวนกันไปมาอยู่ตลอดทั้งๆที่ใกล้กัน
ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ฉัน
รักที่เห็นที่พบนั้นมีอยู่จริง รักที่ไม่เห็นไม่พบก็มี
พี่เก๋มาช้าเนาะ
ตลอดอ่ะ
เออวุ่นวายมาก็ช้าหาทางก็ไม่เจอ
เออ
สวัสดีพี่โอ๊ต
เออแน่นอนอ่ะ
โอเคครับพี่วันนี้เพลียๆนิดหน่อย ครับ อุ้ยตามสบายพี่วันนี้ ไม่เอาดีกว่า
มีเหตุการณ์อาจจะดูเป็นบังเอิญเหมือนแค่ฝันเธอเชื่อไหม หัวใจมีมากกว่านั้น
เฮ้ยพี่หวาน
เอ้า
นั่นใครวะ
ไหน
ผู้ชายคนนั้นอะที่นอนใส่แว่นตรงนั้นใคร
เอี่ยมไง น้องเอี่ยมไง
เอี่ยมไหน
เอี่ยมมาเรียนกับเราอะรุ่นเรานั่งหลังแอมจำไม่ได้หรอก
รุ่นเรามะ ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยเอ้าแอม
มีเหรอ
นี่
รุ่นเดียวกันเหรอไหม
รุ่นเดียวกันรุ่นเจ็ด
รุ่นเจ็ด
กินสิกินสิ
อืม
ไม่ไปสนุกด้วยกันเหรอ นู่นเขาสนุกกันอยู่ตรงนู้นน่ะ
อืม อืมเต็มที่เลย
มานั่งทำอะไรตรงนี้อะ
อืมเต็มที่เลยวันนี้พี่เหนื่อยของีบหน่อยเถอะ
ไปมะ
ไปเถอะ
นู่นน่ะไปสนุกกับเพื่อนดีกว่า
อืมไม่เป็นไรหรอกวันนี้พี่เหนื่อยตามสบายเลย
เออ
ก็จะเจอมุมที่ดีและเธอ
I wanna fall in love. I really wanna fall in love with the birds and the flowers have some kind of power on me. And I wanna hold your hand like no one's ever held your hand. And we won't need a plan.
มองเธอที่ไรสวยจนหัวใจ ของฉันแทบจะหยุด จนแทบจะละลายฝืนใจตัวเองไม่มองเธอไม่ได้เหมือนไม่รู้ตัว มันดีเกินจริงแต่ก็ยังไม่ชัวร์อะไรก็เป็นใจจนตอนนี้ตัวฉันก็แอบกลัว นี่มันคือความฝันหรือเปล่า ไม่อยากเชื่อเลยว่าเรากำลังตกหลุมรักจนหัวใจคล้ายจะคิด
จากบ้านผมที่อยู่ไกลเดินทางลำบาก แต่การเจอครั้งนั้นเพียงไม่นาน ผมกลับไม่รู้สึกผิดหวังและเสียดายเวลาเลย เพราะผมมั่นใจว่า ครั้งนี้คงไม่ใช่การเจอครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแน่ๆ
ให้ฝืนเท่าไรก็คงไม่ได้ และไม่รู้ว่าควรทำเช่นไร นอกจากรักเธอ
Do you hear me? I'm talking to you
จากวันแรกที่เราเจอกัน และทุกวันหลังจากนั้น ผมรอพูดคุยกับเขาอยู่เสมอ
Under the open sky, oh my, baby, I'm trying.
Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
They don't know
They don't know how long it takes.
ฮัลโหลว่าไงแอม
ฮัลโหลเอี่ยมอยู่ไหนแล้วอะ
อ๋อกำลังขับรถอยู่
เออแล้วเอาอะไรป่ะเดี๋ยวซื้อไว้ให้
อืเอากาแฟแล้วกัน
เออโอเคกาแฟนะ ได้แล้วเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียน
โอเค เดี๋ยวขับรถก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยแอม เอี่ยมไม่มาแล้วมั้งเนี่ย น้ำแข็งละลายแล้วพี่ขอกินหน่อยดิ
ไม่
โอ้โหนะ
ปังไว้เนี่ย โทรไปหลายรอบแล้ว
เฮ้ย ขอหน่อยดิ
แอม ขอโทษทีนะมาสาย กาแฟยังใช่ป่ะ
ใช่กาแฟเอี่ยม
ยังขอนะตั้งแต่เช้ายังไม่กินอะไรเลยอ่ะ
อยากกินใช่ปะ นี่ไงไม่มีแล้วกาแฟเอี่ยม
เอ้า
ทิ้งด้วย
เป็นไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอี่ยม อาหารการกินอ่ะดูแลให้มันดีๆหน่อยรู้ป่ะ
อืม
น้ำปลาก็ไม่ต้องใส่เยอะโซเดียมมันเยอะอยู่ละ
จ้า
เครื่องปรุงอ่ะไม่ใช่ปรุงซีซัว
จ้า
น้ำส้มอ่ะมันกัดกระเพาะรู้
แอมเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อดทนต่อความดื้อของผม และคอยใจใส่เรื่องสุขภาพอยู่เสมอ เขาจะคอยเตือน คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง บางทีก็อยากจะถามเขาเหมือนกันนะครับว่าเหนื่อยไหม แต่พอเห็นเขาทำแบบนี้แล้วเขามีความสุข ผมก็ดีใจ เพราะว่าความสุขของเขาก็คือความสุขของผมเช่นกัน
ฮะมีอะไร
แอมอยากไปกินร้านหรูๆไหมอ่ะ เอี่ยมเห็นเพื่อนเอี่ยมมาพาแฟนไปกินร้านอาหารดีๆอย่างเงี้ยแอมอยากไปไหมถ้าแอมอยากไปแอมพาไปได้นะ
โอ้ย Eium แอมไม่สนใจหรอกแค่ Eium พาแอมมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบเนี้ยแอมก็มีความสุขแล้วอาหารแพงๆหรูๆอ่ะก็ใช่ว่าจะอร่อยเสมอไปมันไม่ได้สำคัญว่าเราไปกินอะไรที่ไหนมันสำคัญที่ว่าเรากินอยู่กับใครต่างหาก โอเคเนาะ
ขอบคุณนะ กินกันต่อเถอะ
โอเค
คงไม่ต้องถามแล้วนะครับ ว่าทำไมผมถึงรักเธอ คำตอบทุกอย่างมันชัดเจนจากการกระทำของเธอเอง ผมรักทุกอย่างที่เป็นเธอ และเธอก็รักทุกอย่างที่เป็นผมเช่นกัน
ฉันเชื่อเสมอ ว่าเธอคือคู่ชีวิต